โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ หาบัตร True Money แบบฟรีๆนะครับ จากเกมบนมือถือนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นบัตร True ที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับ เป็นบัตร True มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ตอนนี้ทางตัวเกมเขาทำการส่งรหัสบัตร True เนี่ยมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเติมในแอป True Money Wallet ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ว่าบัตร True ที่ผมได้มาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องคัดลอกรหัสก่อนนะครับ จากนั้นอ่ะเราก็มาที่แอป True Money Wallet ของเรานะครับ เลือกไปที่หมวดเติมเงิน จากนั้นทำการวางรหัสบัตร True ของเรานะครับ โอเค แล้วก็กดเติมได้เลยนะครับอ่ะก็สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่ผมได้รับมาเนาะ เป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดนหักค่าธรรมเนียมไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถ้าใครนะครับที่อยากได้รับบัตร True ฟรีๆแบบนี้นะครับ จากการเล่นเกมบนมือถือไม่ต้องลงทุนเนี่ย สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมีซองอั่งเปามาแจกด้วยนะครับ จะเป็นซองอั่งเปากี่บาท แล้วก็มีวิธีการในการรับยังไงเนี่ย ก็สามารถที่จะรับชมกฎกติกาได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับแอปเกมนะครับ ที่ผมจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ย มีชื่อว่า Happy Dummy นะครับ เป็นเกมแนวเล่นไพ่ดัมมี่ เล่นไพ่แข่ง เล่นสล็อต แล้วก็แข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ ก็มีครบอยู่ภายในตัวเกมเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของเหรียญอยู่ สาม ชนิดนะครับ อ่ะ ก็ สาม ชนิดเนี่ยสิ่งที่เป็นเหรียญที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นเหรียญอันนี้นะครับ นี่เหรียญทางด้านขวาตรงนี้เนาะ จะเป็นเหรียญที่มีรูปดาวนะครับ เหรียญดาวตรงเนี้ยเราจะใช้ในการเอาไปแลกเป็นบัตร True Money นั่นเองนะครับ โดยเหรียญดาวเนี่ยก็สามารถหาได้จากกิจกรรมต่างๆของภายในตัวเกมนี้เลยนะครับ ส่วน สอง เหรียญทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆ หรือว่าเอาไว้ปั่นสล็อตภายในตัวเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญนะครับ ก็สามารถที่จะไปกรอกกันได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับอ่ากรอกรหัสเชิญตรงนี้เพื่อนๆจะได้รับเหรียญดาวคนละ สามร้อย เหรียญแบบฟรีๆเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับอ่าส่วนรหัสเชิญเนี่ยผมก็ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยกรอกรหัสเชิญกันด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่รหัสเชิญของผมก็ได้ เป็นของคนอื่นก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆกรอกรหัสเชิญนะครับ เพื่อที่จะไม่เสียสิทธิ์สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูตัวเกมตัวกิจกรรมต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีเป็นกิจกรรมแจกบัตร True Money เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับอ่ะเป็นกิจกรรมแจกบัตร True Money นะครับ แอปนี้เขาแจกบัตร True Money เนี่ยทุกวันทุกช่วงเวลาของแต่ละวันเลยนะครับ นี่ก็มีบัตร True Money เนี่ยสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้กันได้แบบฟรีๆทุกคนเลยนะครับ โดยถ้าคนไหนอยากจะเข้าร่วมเนี่ยก็สามารถกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ อ่ะที่เขียนว่าอันดับสะสมนะครับ นี่อันดับสะสมแต้มตรงนี้เนาะ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเกมใหม่ของทางแอป Happy Rummy ก่อนนะครับ ซึ่งมันเพิ่งอัปเดตมาไม่นานเนาะ ก็จะเป็นเกมไก่ชนนะครับ นี่ก็สำหรับตัวเกมนะครับ ก็จะให้เราทำการวางเดิมพันเนาะ ก็จะมีไก่ฝ่ายแดงแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินนะครับ อ่า สามารถปรับเดิมพันได้นะครับ นี่ก็ อ่า ผมลองลงเป็นฝ่ายแดงไปนะครับ ก็พอเวลาคูลดาวน์นับถอยหลังมันครบเนี่ย ไก่มันก็มาชนกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ทายถูกก็ได้รับเหรียญ อ่า เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นลอตเตอรี่ตรงนี้ให้เสี่ยงดวงกันด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีรางวัลเขียนอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้นะครับ ว่ารางวัลที่หนึ่งได้รับเหรียญเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ นี่มีบอกหมดเลยนะครับ สามารถมาลองกดซื้อกันดูได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็ลองซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่ทางแอปเขาแจกบัตร True Money กัน ก็จะเป็นกิจกรรมจัดอันดับสะสมแต้มนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดตามผมได้เลยนะครับ หลังจากกดเข้ามาเนี่ยให้เพื่อนๆกดลงชื่อก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ อ่ะ หลังจากกดปุ๊บเราก็เลือกนะครับว่าเราจะไปเล่นหมวดไหนนะครับ เขามีสี่หมวดให้เราเลือกตามความถนัดเลยนะครับ ก็จะมีสล็อต ดัมมี่ ไพ่แคง แล้วก็โป๊กเกอร์นะครับ ซึ่งแต่ละหมวดเนี่ยเขาก็จะมี ช่วงเวลานะครับว่ามีจัดแข่งในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับผมก็ถ้าเป็นช่วงเวลาที่มันอ่าอย่างเนี้ยตอนหกโมงถึงสองทุ่มเนี่ยที่มันมีรูปดาวติดอยู่เนี่ยของรางวัลนะครับ มันก็จะสูงนะครับ อย่างอันนี้ก็ถ้าใครที่ได้อันดับที่หนึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะได้บัตร True Money เนี่ยหกร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ แต่ว่าช่วงเวลาณปัจจุบันตอนนี้ ถ้าได้อันดับหนึ่งก็ได้บัตร True Money แค่เก้าสิบนะครับ ซึ่งผมแนะนำเป็นหมวดสล็อตนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่กินเวลาชีวิตนะครับ สามารถที่จะปล่อยสล็อต auto เพื่อที่ปั๊มคะแนนได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะผมมีอยู่ศูนย์คะแนนนะฮะ นี่แบบนี้เลย ผมก็จะกดเข้าสู่เกมนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าเกมสล็อตนะครับ โดยยิ่งเราปรับเดิมพันสูงเนี่ยเราก็จะได้รับแต้มเยอะนะครับนี่ผมก็ปรับไว้ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เนาะก็จะได้รับแต้มต่อการสปินหนึ่งครั้งอยู่ที่ ห้า แต้ม นะครับอ่าเราสามารถกดย้อนกลับไปดูได้นะครับ ว่าตอนนี้แต้มของเรามันเพิ่มขึ้นมาหรือยัง อ่านี่นะครับก็เพิ่มขึ้นมาละเราก็สามารถเช็คอันดับของเราตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ อันดับเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะแจกแค่อันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับเขาก็แจกของรางวัลตั้งแต่ น่าจะ ห้าสิบ อันดับแรกนะครับนี่ตรงนี้ก็สามารถมา ดูเช็คคะแนนของตัวเองก็ได้นะครับ ตอนนี้อันดับ ห้าสิบ เขาก็มีคะแนนอยู่ที่ประมาณ หมื่น คะแนนนะครับ อ่าแล้วก็ช่องทางในการหาเหรียญดาว ช่องทางต่อไปก็จะเป็นการ เล่นห้องนะครับ เล่นห้องทัวร์นาเมนต์ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้เลย นะครับ แล้วก็ ห้องหรือว่าโหมดที่ผมแนะนำก็จะเป็นโหมดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะปั๊มเหรียญดาวได้ดีสุดละ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลือแค่ห้องเดียวละ ปกติมันจะมีสองห้องนะครับ ตอนนี้ก็เหลือห้องเดียวห้องนี้ ห้องนี้นะครับ จะมีผู้เล่นทั้งหมด แปดคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะได้เนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญดาว สี่ร้อย เหรียญ โดยมีการลงทะเบียนอาจจะใช้เพชรประมาณ สิบ เพชรประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะกดลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปเล่นกันได้ นอกจากนี้ก็นี่นะครับ มีพวกทัวร์นาเมนต์อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะมากดลงทะเบียนได้เลย นี่มันลงทะเบียนฟรีนะครับ พวกทัวร์นาเมนต์อะไรพวกนี้สามารถที่จะลองเข้ามากดลองเข้ามาเล่นกันดูได้สำหรับแอปนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเติมเงินเข้ามาเลยนะครับ สามารถทำได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ การถอนเงินนะครับ การถอนเงินเนี่ยเราสามารถจิ้มไปตรงเหรียญดาวตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะไปหน้าแลกเปลี่ยนของรางวัลนะครับ โดยเราก็กดไปที่รูปมือเนาะ โอเค ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ จะมีเป็นบัตรเติมเงินมือถือนะครับ บัตรเติมเงินมือถือเนี่ยขั้นต่ำห้าสิบบาท ใช้เหรียญคอยเนี่ย ห้าพัน เหรียญนะครับ สามารถเติมเงินได้ เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove สามค่ายนะครับ ส่วนบัตร True ขั้นต่ำในการแลกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ True นะครับ ใช้เหรียญคอยเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าใครที่แลกเป็นบัตร True เนี่ย การจัดส่งของรางวัลเนี่ยก็ใช้เวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ พอครบหนึ่งวันเพื่อนๆสามารถมากดบันทึกตรงนี้นะครับ เขาก็จะส่งบัตร True มาให้เราทางนี้แหละนะครับ เป็นรหัสก็เอาไปเติมเกมไปเติมแอป True Money Wallet ซื้อของอะไรต่างๆได้เลย สามารถใช้งานได้จริงทุกใบนะครับสำหรับแอปนี้นะ ก็ผมแลกมาค่อนข้างที่จะหลายรอบมากๆแล้วนะครับ นี่เป็นประวัติการแลกคร่าวๆของผมนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับแอป Happy Rummy นะครับผมโอเคครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet จะเอามาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมแจกซองมูลค่า เก้ สิบเก้า บาทนะครับ ก็ซองนี้เนี่ยผมทิ้งลิงก์ในส่วนของ Google Form ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนกดจากลิงก์ใต้คลิปเนี่ยมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก่อนที่จะไปรับซองจากผมเนี่ยก็คือการหารหัสผ่านที่เป็นตัวเลข สาม ตัวนะครับ รหัสผ่านนี้เนี่ยจะซ่อนอยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำมากรอกตรงนี้แล้วก็กดถัดไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆกรอกถูกเนี่ยมันก็จะสามารถกดไปรับซองได้นะครับ แต่อันนี้ก็คือกรอกไม่ถูกนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกรอกถูกมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะ ผมก็แปะลิงก์ซองอั่งเปาไว้ให้เรียบร้อยละ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามารับกันได้เลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมไปทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็รบกวนกดไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปสอนหาเงินเข้า Wallet หาเงินเข้าบัญชีธนาคารอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ